ครับผม สวัสดีครับ อยู่กับช่างบอลเนาะครับเนาะ วันนี้ช่างบอลก็มา รีวิวการพันหลอดนะครับเนาะ วิธีการพันหลอดของงานคืนแขนเนาะครับเนาะ ครับ ไฟแฟลช ครับงานคืนแขนนะครับเนาะ ช่างบอลก็ได้ต่อปลายเอ็นไว้ หลายแล้วครับ เพื่อจะนำจัดส่งให้ลูกค้าแล้วเนาะครับเนาะนี่ครับ ต่อปลายเอ็นไว้ เรียบร้อยแล้วครับผม เพื่อจะนำจัดส่งให้ลูกค้าเนาะครับเนาะงานคืนแขนเนาะครับเนาะ อยู่ในนี่ก็ประมาณ3ชุดครับผม ชุดละ40กว่าบ่วงครับผม43บ่วงนะครับเนาะ นี่ครับ ช่างบอลก็ได้ ใช้แผงโซลาร์เซลล์ครับผมนี่ครับ ทำการ ใส่ความแสงสว่างเนาะครับเนาะ เพราะว่าช่างบอลก็ นอนอยู่ในเต็นท์ครับ ทำงาน ขุด โคกหนองนาเนาะครับเนาะ ไปทุกจังหวัดครับผมจังหวัดใดเพิ่นจ้างไปก็ไปเนาะครับเนาะ นี่ก็อยู่ราชบุรีเนาะครับเนาะจังหวัดราชบุรี มื้อนี้ก็เลยมา ให้พี่ให้น้องเราเบิ่ง ว่างานช่างบอลยังเฮ็ดคือเก่าเนาะครับเนาะ เพราะว่างานนี่ครับ อุปกรณ์ ช่างบอลก็เอาใส่ในนี้แล้วไว้ นี่เป็นสาย PE ครับผม นี่ ครับใกล้จะเบิดแล้วครับผม เฮ็ดส่งให้ลูกค้าประจำ งานเรา จั่งใดครับเป็นฝากกำลังแรงฝากกำลังใจช่างบอลแหน่เด้อครับเด้อฝากช่องน้อยๆ ฝากกดติดตามกดไลก์กดแชร์กด Subscribe ให้แหน่เนาะครับเนาะ ครับ ยามเราพันก็ มันบ่ค่อยเห็นเนาะครับเนาะ ยามเราพันเราก็เอาหลอดสองหลอดทาบใส่กันครับผม แล้วเราก็เอาเชือกพันเลย เอาเชือกพันแล้วก็แล้วแต่จะเอาสั้นเอายาวเนาะครับเนาะ แล้วแต่จะเอาสั้นเอายาวเราก็ หยอดกาวร้อนล่ะครับพี่น้อง เราก็หยอดกาวร้อนเนาะครับเนาะ ครับ อันท่อหดผมก็บ่ได้ใช้แบบ ก็ไว้ถ้าหุ้มเนาะครับ แต่ว่าช่างบอลบ่มีไฟฟ้าเชื่อมหลอดสองหลอดเนาะครับเนาะ ช่างบอลก็เลยทำเป็นการพันหลอดอมยิ้มนี่ครับผม นี่ครับ หลอดยาวๆนี่บ่แม่นคัตเตอร์บัดเด้อครับเด้อ เป็นหลอดอมยิ้มนะครับเนาะ นี่ครับ ช่างบอลก็เลยมารีวิวให้พี่ให้น้องเราเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะ ว่าช่างบอลยังเฮ็ดงานคือเก่าเด้อ สั่งได้ครับผม แต่ว่าจะล่าช้าจักหน่อยเนาะครับเนาะ เพื่อจะนำจัดส่งให้ลูกค้าออกเทื่อละชุด เทื่อละชุดเนาะครับเนาะ นี่ครับ วันนี้มาแจ้งข่าวพี่ข่าวน้อง บ่ค่อยได้ลงคลิปครับ เดี๋ยวนี้ยากนำงานขับรถแมคโครครับ แต่ก็เฮ็ดส่งให้คือเก่าครับผม นี่ครับ ท่านใดสั่งมาผมก็จัดส่งให้เนาะครับเนาะ นี่ครับ ฝากเด้อครับเด้อ ฝากช่องช่างบอลคนอุดรแหน่เด้อครับเด้อ ครับ คืนนกต่อนกเขา คืนนกเขาก็ยังเฮ็ดอยู่ครับผม ก็มีสองเจ้าแล้ว ประมาณสี่ห้าชุดครับผม สองเจ้าก็ได้สั่งมาครับผม ถ้าจักหน่อยเด้อครับเด้อ เดี๋ยวยังเฮ็ดให้ครับผม เดี๋ยวแล้วงานชุดนี้ก่อนครับผม ก็ลงงานคืนนกเขาบัดนี้ครับ ตามคิวเนาะครับเนาะ ตามคิวเด้อครับพี่น้องเด้อ ช่วงนี้คิวเราก็เริ่มเข้ามาหลายแหน่แล้วครับ ใกล้เข้าฤดูต่อนกกวักอีลุ่มแล้ว ตอนนี้ก็เข้ามาแหน่แล้วล่ะ ลูกค้าเพิ่นก็สั่งเข้ามาหลายเนาะครับเนาะ จั่งใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เด้อครับเด้อ สวัสดีครับ หมานครับ